พระแม่มิ่งชนนีศรีประเทศ พระปกเกตป้องพระศกปกเกสี สีแห่งรัฐสีฉัตรชาติราชจักรี สีแห่งราชธานีสีแผ่นดิน สองพระหัตถ์โอบอุ้มคุ้มครองชาติ สองพระบาทเยือนยนชนทุกถิ่น สองพระกันสดับทุกทั่วธานิน พระเสโทหยาดรินแผ่นดินไทย ลุวาระมงคลชนเฉลิม สิริเสริมผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมเกียรติอินดำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและประชาชนตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง